เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ แอดมีข้อมูลคู่มือการอบรมความรู้ประกันภัยสำหรับประกันภัยข้าวนาปีปีการผลิต 2565 พื้นที่สีแดงความคุ้มครองสูงสุดที่ 1,430 บาทต่อไร่นะคะอย่าลืมเกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันนะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคู่มือการอบรมความรู้ประกันภัยสำหรับการประกันภัยข้าวนาปีปีการผลิต 2565 พื้นที่สีแดงคุ้มครองสูงสุด 1,430 บาทต่อไร่นะคะการประกันภัยข้าวนาปีปีการผลิต 2565 นะคะลูกค้าสินเชื่อธกส.รับประกันภัยฟรีตามสิทธิที่ธกส.กำหนดและเกษตรกรทั่วไปหรือลูกค้าสินเชื่อธกส.ซื้อประกันภัยเพิ่มนะคะพื้นที่สีแดงเบี้ยประกันภัย 158.60 บาทต่อไร่รัฐบาลอุดหนุนค่าเบี้ยประกันภัยแล้ว 59.40 บาทต่อไร่ ภัยธรรมชาติ 7 ภัยรับ 1,190 บาทต่อไร่นะคะภัยศัตรูพืชหรือโรคระบาดรับ 595 บาทต่อไร่การประกันภัยส่วนเพิ่มนะคะเกษตรกรในพื้นที่สีแดงสามารถซื้อประกันภัยส่วนเพิ่มอัตราเบี้ยประกันภัย 110 บาทต่อไร่วงเงินคุ้มครองนะคะภัยธรรมชาติ 7 ภัยรับ 240 บาทต่อไร่ภัยศัตรูพืชหรือโรคระบาดรับ 120 บาทต่อไร่ มาดูภัยธรรมชาติ 7 ภัยนะคะน้ำท่วมหรือฝนตกหนักภัยแล้งฝนแล้งหรือฝนทิ้งช่วงภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็งลมพายุหรือพายุไต้ฝุ่นลูกเห็บไฟไหม้ช้างป่า ภัยศัตรูพืชหรือโรคระบาดนะคะความเสียหายจากศัตรูพืชหรือโรคระบาดขั้นตอนการทำประกันภัยนะคะอย่าลืมเกษตรกรขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันนะคะเกษตรกรทั่วไปเกษตรกรที่เป็นลูกค้าสินเชื่อเพื่อการเพาะปลูกข้าวของธกส.ที่ต้องการซื้อประกันภัยเพิ่ม เกษตรกรที่ต้องการซื้อความคุ้มครองส่วนเพิ่มนะคะสามารถติดต่อการทำประกันภัยได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศมาดูช่องทางการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะช่องทางการขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ที่สำนักงานเกษตรอำเภอสำหรับรายเดิมแปลงเดิมรายเดิมแต่เพิ่มแปลงใหม่และรายใหม่คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตนะคะสำหรับรายเดิมแปลงเดิม รายเดิมแต่เพิ่มแปลงใหม่และรายใหม่ โทรศัพท์มือถือผ่าน DOE Farm Book Application สำหรับรายเดิมแปลงเดิมเท่านั้นนะคะ และอกม.ออกสำรวจสำหรับรายเดิมแปลงเดิมเพียงเท่านั้นนะคะ เอกสารประกอบการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ เอกสารประกอบการขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงสำหรับรายเดิมแปลงเดิม รายเดิมแต่เพิ่มแปลงใหม่และรายใหม่ หลักฐานแสดงสิทธิการถือครองที่ดินตัวจริง หรือสำเนาที่มีการรับรอง สำเนาจากผู้ครอบครองสัญญาเช่า หรือหนังสือรับรองการใช้ประโยชน์นะคะสำหรับรายเดิมแต่เพิ่มแปลงใหม่และรายใหม่นะคะ ผู้เอาประกันภัยจะไม่สามารถเอาประกันภัย แต่จะได้รับคืนเบี้ยประกันภัยหากเอาประกันภัยไปแล้ว ในกรณีดังต่อไปนี้ 1 วันที่เกิดความเสียหาย เกิดในช่วง 7 วันแรกนับจากวันที่เอาประกันภัย 2 เอาประกันภัยหลังจากวันแรกที่เกิดภัยตามที่ระบุในแบบรายงานข้อมูลความเสียหายจริง เพื่อรับสินไหมทดแทน หรือกส02 เพื่อการประกันภัย 3 พื้นที่เพาะปลูกที่เอาประกันภัย ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่รัฐกำหนดให้เป็นพื้นที่รับน้ำ พื้นที่กักเก็บน้ำ หรือพื้นที่ทางน้ำไหลผ่าน หรือพื้นที่ที่รัฐไม่ส่งเสริมการเพาะปลูก โดยงดส่งน้ำและผู้เอาประกันภัย มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาล 4 ผู้เอาประกันภัยไม่ได้เพาะปลูกในแปลงที่ขอเอาประกันไว้ และ 5 ผู้เอาประกันภัยขอเอาประกันภัยเกินกว่าพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปี ที่ได้แจ้งไว้ในทะเบียนเกษตรหรือทบก.นะคะ หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ หรือสายด่วนคปภ.1186 นะคะ แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรคู่มือการอบรมความรู้ประกันภัยสำหรับการประกันภัยข้าวนาปีปีการผลิต 2565 พื้นที่สีแดงคุ้มครองสูงสุด 1,430 บาทต่อไร่นะคะ